ช่วง Gadget Focus สนับสนุนโดยฟิล์มและกระจกกันรอยโฟกัส โดนใจทุกหน้าจอสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ต ถึงแม้ว่าตอนนี้จะมีแท็บเล็ตที่มาพร้อมปากกาให้เราเลือกใช้ในการวาดเขียน และเก็บไฟล์ไว้ในรูปแบบดิจิตอลได้มากขึ้น แต่สำหรับคนที่ชอบขีดเขียนอีกจำนวนไม่น้อยเลยค่ะ ที่ก็ยังรู้สึกสบายๆกับการใช้กระดาษและปากกามากกว่า แต่ก็ยังอยากจะเก็บผลงานไว้ในรูปแบบดิจิตอลด้วย ซึ่ง gadget อย่าง Wacom Bamboo Spark นี่แหละค่ะ ที่จะตอบโจทย์นี้ได้ตรงเผงเลยค่ะ Wacom Bamboo Spark มาพร้อมกับกระเป๋าสมุด Organizer ปากกาลูกลื่น สมุดโน้ต และแผ่นรองเซ็นเซอร์ มันทำงานโดย track ความเคลื่อนไหวของปากกาที่วาดลงบนกระดาษ ที่ซ้อนอยู่ข้างบนแผ่นรองวาดอีกทีหนึ่ง จากนั้นก็ส่งเข้าไปยัง device อย่างแท็บเล็ตหรือสมาร์ทโฟนที่เราได้ pair เข้าไว้ด้วยกันแล้วค่ะ มาลองดูวิธีใช้กันนะคะ อันดับแรกต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Bamboo Spark มาติดตั้งไว้บนแท็บเล็ตหรือมือถือของเราก่อน จากนั้นก็ pair smart device ของเราเข้ากับ Bamboo Spark เริ่มด้วยการกดปุ่มเปิดเครื่อง แล้วทำตามขั้นตอนที่แอปพลิเคชันบอกจนจบ ทุกครั้งที่เราจดบันทึกหรือวาดอะไรลงบนกระดาษเสร็จแล้ว กดปุ่มกลมๆบน Bamboo Spark รอไม่นานสิ่งที่เราวาดไว้ก็จะไปอยู่ในแอปพลิเคชัน ให้เราไปเติมแต่งหรือว่าแชร์ต่อได้ทันที และก็ยังสามารถ Export ออกมาเป็นภาพหรือว่าไฟล์ PDF ได้ด้วยนะคะ จากประสบการณ์การใช้งานของเราเรารู้สึกว่า Bamboo Spark นั้นใช้งานง่าย ไม่มีอะไรสลับซับซ้อนยุ่งยาก ปากกาลูกลื่นเขียนง่ายค่ะ แต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วเราไม่ค่อยชอบลายเส้นที่ได้บนกระดาษสักเท่าไหร่ และอยากให้เข้มคมชัดกว่านี้ ซึ่งไส้ปากกาสามารถหาซื้อมาเปลี่ยนได้ แต่ปากกาจะต้องใช้ของวาคอมที่มาด้วยกันเท่านั้นค่ะ จะเปลี่ยนไปใช้ปากกายี่ห้ออื่น หรือปากกาธรรมดาทั่วไปไม่ได้ แต่สำหรับกระดาษถ้าหมดเมื่อไหร่ก็สามารถซื้อมาเติมเองได้ ขอให้เป็นขนาด Standard A5 เท่ากันก็พอกระเป๋าเล็กๆด้านซ้ายออกแบบมาให้ใส่แท็บเล็ตหรือสมาร์ทโฟนให้พกพาไปพร้อมๆกัน ซึ่งก็สะดวกมากทีเดียวค่ะ เวลาใช้งานอาจจะต้องระวังตัวยางรัดสักนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าหากออกแรงมากเกินไปก็อาจจะขาดได้ค่ะ ผู้ใช้น่าจะต้องปรับตัวสักเล็กน้อยให้การจรดปลายปากกาลงไปทุกครั้ง จะต้องมีน้ำหนักที่เท่ากันและไม่มีเส้นที่บางจนเกินไป ไม่อย่างนั้นภาพรวมที่ออกมาอาจจะมีบางส่วนขาดหายไปจนอ่านไม่รู้เรื่องค่ะ Bamboo Spark มีฟังก์ชันการเปลี่ยนลายมือเขียนภาษาอังกฤษให้เป็น text อัตโนมัติ แต่ว่าเท่าที่เราทดลองใช้ก็พบว่ามันยังไม่ค่อยแม่นสักเท่าไหร่นะคะสำหรับแบตเตอรี่การชาร์จ1ครั้งสามารถใช้งานได้นานหลายสัปดาห์เลยค่ะ สรุปแล้วเราคิดว่าถึงแม้ว่าศิลปินหรือนักวาดภาพน่าจะใช้งาน Wacom Bamboo Spark ได้ แต่ดูเหมือนกับว่าผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้น่าจะเหมาะกับคนทั่วไปที่จะเอาไว้จดประชุม วาดกราฟ วาดตาราง ขีดเขียนลายเส้นง่ายๆมากกว่าค่ะ เพราะปากกาที่ให้มาไม่ได้มีความสลับซับซ้อน หรือมีประสิทธิภาพเพียงพอในการวาดภาพแบบมืออาชีพ แต่สำหรับการใช้งานทั่วไปแล้ว work เลยทีเดียวค่ะ Wacom Bamboo Spark มีให้เลือก 3 แบบ แตกต่างกันตรงที่ขนาดของกระเป๋าใส่ Smart Device ที่อยู่ซ้ายมือ คือมีขนาดสำหรับสมาร์ทโฟน แท็บเล็ต และสำหรับ iPad Air 2 ราคาอยู่ที่ประมาณ 6,500 บาท สามารถหาซื้อได้ตามร้านขายแก็ดเจ็ตไอทีค่ะ